อ่ะสวัสดี
สวัสดีครับ
ครับช่องพลายทองเพชรนะครับ วันนี้บัวบานก็มาเล่นกับทองเพชรอีกนะครับวันนี้บัวบานจะมาโชว์ การเตะบอลให้น้องทองเพชรได้ดูนะครับ นะครับผมนี่ก็ เอฟ ซี นะครับอันนี้ยังไม่ได้ซ่อมเลยครับเพิ่งขาดนะครับ ก็ขอโทษขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่ายังไม่ได้ซ่อมเลยครับ ยังกำลังไปซื้อเชือกอยู่ครับ ช่วงนี้ติดโควิดอยู่ครับ ครับผม ไปกันเลยครับ
นี่ก็มีแค่เพียงหนึ่งใจที่พอแค่เพียง เดียวแต่น่ารักก็จัดตัว
อืม บัวบานก็นอนเล่นนะครับนอนว่าวิธีนอนยังไงบ้างครับ นอน นอนให้ทองเพชรดูครับว่าวิธีนอนนอนยังไง เอาบัวบานนอนดีหน่อยบัวบานนอนได้ไหม ครับผม เอานอนนอนให้ให้ทองเพชรได้ดูหน่อย ครับผมโอ้นอนแล้วครับนี่ นอนเขาต้องนอนท่านี้ครับ โอ้เก่งครับผม ครับผมโอ้นอนนะครับนี่ที่วิธีนอนของ บัวบานนะครับ เอา โอ้นอนอีกแล้วครับ นอนโชว์อีกแล้ว เอาบัวบานลุกขึ้นมาเตะบอลให้ให้น้องทองเพชรได้ดูหน่อย เตะเป็นไหม เอา บัวบานเตะบอลได้เป็น เอา โว้ย
เดี๋ยวจะหาให้อยู่
เอาลอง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 หน่อยได้ไหม เดี๋ยวให้ให้ให้ ให้ลุกขึ้นก่อนนาย เอาบอลไปย่นไปดูเอองั้นเลยครับ
อ่ะไม่เป็น
โอ้ เอาบัวบัวบานเตะบอลไม่เป็นเออ
ไม่เป็นไม่ได้หันครับ
เออยังไม่ได้ฝึกครับเดี๋ยวเดี๋ยวควรจะโปะคงจะ ฝึกเร็วๆนี้แหละครับ คงจะได้ทีมฟุตบอล เหมือนกับ ครับเอาเตะครับ เอาเตะครับเตะเป็นไหมโอ้ ไหนว่าเตะไม่เป็นครับ ครับผมเตะเป็นนะครับ เอาหันเตะมาโชว์ เอฟ ซี หน่อย <laughs> ทองเพชรก็อยากอยากแย่งด้วยครับ โอ้เตะขาหลังครับ เตะขาหลังโอ้เตะขาหลังครับโอ้เตะขาหลังครับผม เอาลูกตาเอาบอลมาให้ โอ้ วันนี้ครับมาฝึกเล่นฟุตบอลเลยครับ เอาเตะแล้วก็มาเหยียบครับ ครับผมเอาเตะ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  เออนู้นลูกฟุตบอลไปนู่นครับโอ้
เหยียบเอาตัวนี้ไหม
โอ้เตะไปเลยครับเตะไปแล้วครับ โอ้มีการมีการ ควานจับโป๊ะก็สอนบัวบานนะครับว่าเตะยังไงครับ
เตะ
โอ้
เตะเตะ
มีฟรีคิกด้วย
เตะเออเตะ โอ้ย
เออเกือบเกือบเป็นแล้วครับ เอา โว้เตะถังครับเตะถังก็เป็นครับเอา โอ้อะไรไม่เตะฟุตบอลนะครับเตะถังนะครับ เปล่าถังออกลูก เดี๋ยวพ่อไว้เจ้าถังครับโอ้เตะถังเลยกับ บุ้มเข้าไปเลยครับนี่ครับผม
โอ้ยไม่ได้ไม่ได้ครับไม่ได้มารู้เตะครับ
มาดูใหม่ครับ เอา
เตะ
ใหม่ครับ
ปะปะเตะ
ว่าว่าจะเตะมาว่าจะเตะโชว์น้องหน่อยก็เตะไม่เป็นนะครับ
เตะไม่เป็น
เอาทัพทีมเตะมาหน่อย ทัพทีมเตะมา เอาทองเพชรเตะโชว์พี่เขาหน่อย เอาดูทองเพชรนะครับ ดูทองเพชรจะโชว์นะครับ จะโชว์นะครับทองเพชร ทองเพชรไม่ถึงนะครับโอ้ทองเพชร ใช้งวงก็เป็นนะครับ บัวบานเราก็เล่น อย่างสบายใจครับชอบนอนนะครับบัวบานนี่ เข้าไปเลยลูก
แซมเด้อ ตาตาตา โอ้ย รักเลยข้างหน้า มา
ครับผม บัวบานว่าจะมาฝึกเล่นฟุตบอลกับทองเพชรนะครับ
ระวังน้องด้วยน้องง่ายแหลมด้วย ก็มีบาด มา
เป็นนอนอย่างเดียวครับ คงจะ ฝึกเตะบอลนี่ไม่ไม่ไม่ยากเท่าไหร่ครับ
ไม่ยากหรอกครับเดี๋ยวจะหัดให้อยู่
ครับผมเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยววันหลังควรจะโป๊ะจะมาโชว์ให้ดูนะครับ
อ่ะดีใหญ่ ระวังเออไปกดสุขาน้องนั่น
ครับผม
อ่า อ่า
ดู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 ครับ <laughs> ทองเพชรก็อยากขี่ขี่พี่ครับ อยากขี่พี่นะครับ
โคตรราวแหลมก็ไม่ได้การ
<laughs> โอ้
แต่การน้องอ่ะ
งาอย่างยาวเลยครับบัวบานนี่
งายาวแล้วครับงายาวแล้ว
ครับผมเป็นช้างเป็นที่ที่ออกไวครับงาก็ใหญ่ด้วย
โอ้เล่นกับน้องแล้วเล่นแล้วครับเล่นแล้ว
ยาวด้วยครับ เล่นกับน้องแล้วครับ
เล่นแล้ว
ครับผม
เล่นกับน้องแล้วครับ
เล่นกับน้องแล้วครับ
มา
จะพาน้องเล่นแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าถ้าถ้าฝึกฟุตบอลเป็นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปเตะฟุตบอลโชว์เนาะ
ครับ
ไปเตะฟุตบอลโชว์ที่นู่นแหละที่สนามนะครับ พอดีลูกชายยังไม่ได้ส่งพอดีติดโควิดครับไปซื้อ ซื้อรองเท้ายังไม่ได้ครับผม ร้านเขายังไม่เปิดนะครับช่วงนี้ ทองเพชรทองเพชรอยากมาเล่นกับพี่นะครับโซ่ตึงครับ
ไอ้เพชรไอ้ โอ้เข้าใจกับพี่แล้วพี่บัวบานแล้วโอ้เริ่มเล่นกับพี่บัวบานแล้ว
คง ครับผม ครับดูดูหันตูดนะครับตูดมาแล้วครับ ทองเพชร โอ้ ครับ อ่าดูครับบัวบานนะครับ
มาสวยมา ร้อย
บัวบานนี่โตไวมากครับ
อ่ะ
บัวบานนี่โตไวมากครับเกือบเกือบเกือบความสูงเกือบเกือบเท่าแม่ทับทิมแล้วครับ นะครับ การหยอกล้อครับหันหน้าหันหลังนะครับ
มันฮักกันเลยนี่ มันโยกแล้ว
เริ่ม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 รักกันแล้วครับ
รักกันแล้วบัวบานครับน้องเพชร
เริ่มคุกคีกันแล้วครับ เป็นความรักความผูกพันนะครับ
อืมโยกกันแล้วนี่เห็นไหม
<laughs>
นั่นบัวบานมันโยกแล้วนี่
ครับผม
บัวบานรักแล้วครับรักทองเพชรแล้วนี่โยกแล้ว
ครับดูครับ มานะครับเดี๋ยวก็ไปหาทักทายคุณแม่ทับทิมนะครับ
มาไหมมา
ครับผม
มาไหมมา
ก็มาดูใกล้ๆนะครับ
มา
โอ้เกือบความสูงเกือบเท่าเท่าเท่าคุณแม่ทับทิมนะครับ บัวบานนี่โตมากเลยครับเป็นช้างหนุ่ม โตไวมากครับ ครับ โอ้โหเกือบเท่าแม่ทับทิมละจำโป๊กจักปีอะจำโป๊กบัวบานนี่
ฮะ
จักจักปีเหรอฮะ
สี่ปี
สี่ปี โอ้มาเลยครับมาเลยครับ นี่พี่เลิฟมาด้วยครับมามาแวะมาเล่นกับน้องทองเพชรหน่อยครับ ครับผม
บวมเราเลย
ครับพี่บัวบานนะครับ มากินอันนี้เลยครับมากินกินหญ้าเลยครับนี่ เอามามา
เริ่มของหวานครับเริ่มของหวานครับ
<laughs> โอ้พี่เลิฟก็มานะครับ เอา โอ้พี่เลิฟได้นี่ครับกระดิ่งอะไรใหญ่จังเลยครับ
ครับก้อยคอทองคำครับ
ของของ ของน้องทองเพชรเสียนะครับยังไม่ยังไม่ซ่อมยังไม่ได้เลยครับ
ถามกันเบิ้งถามกันเบิ้ง
ทักทายกันนะครับ ครับผม
บัว บัวบานอยากได้อันมา
โอ้เลิฟเลิฟเลิฟก็ใหญ่ครับเลิฟใหญ่มากเลยครับ โอ้
โอ้ยผู้ใดห้อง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  ฮะแล้วผู้ใดห้องห้อง
น้องทองเพชรน้องทองเพชรร้อง
ไอ้ท้องเพชรเพชร
ทองเพชรร้อง
ไปบังหายทางไหนไหน
แน่แน่ครับดูเลยครับ
คุณแม่ขอทานได้ด้วยค่ะโอ้ย
ครับถ่ายเลยครับ
ท้องเพชรได้ได้ได้ไปนั่งที่เรือปอ
พี่เลิฟก็มาแล้วครับวันนี้
ไปไว้ ไปนั่งที่เรือปอลูก
พี่เลิฟตัวใหญ่มากครับผมโอ้เนื้อหนังดีมากเลยครับอ้วนบึกเลยครับ
อืมลึกเลย
โอ้ยทำไมเอาอย่างห่างกันแท้แต่โอ้ยใคร
บึก
ไม่เห็นเลย
โอ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย้เกลียดที่หยัง
อยากอยากไปเล่นกับพี่ ครับผม
โอ้
อยากไปเล่นกับพี่นะครับ
ยเนาะ
เออบัวบานเขาฮัก
แม่เขา
<laughs>
บัวบานเขาฮักได้เนี่ย
ก็
เออ มันมาฮักตัวนี้
เลิฟได้กี่ปีแล้วครับเลิฟนี่
เหลือสองปีสองเดือนกับอีกหกเจ็ดวันนี่แหละครับ
โอ้ ครับสองปีสองเดือนแล้วครับ
สองปีสองเดือนครับ
เลิฟนี่ก็ตัวใหญ่เหมือนกันนะครับ งาออกยังเลิฟงาออกยัง
ยังครับ
ยังเลยโอ้ยสองปีแล้วเนาะ
งายังสั้นอยู่ครับ
งาหายไปไหนเนาะเลิฟนี่
งางายังฝังในอยู่ครับ
โอ้ยัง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 นะครับบางบางบางเชือกก็ก็ยังไม่ไม่ออกนะครับเหมือนเหมือนช้างที่บ้านนะครับ
เกือบแล้วครับเกือบ
สนามมันออกมาไงอ่านมึงที่ออกหูออกมา
นั่น ไงอีกแล้ว
ไงไงไง
สองปีสองปีกลัวกันไอ้ไอ้แหมค่อยออกแหม ไอ้
เลยครับ
ไอ้ไอ้ฮิไอ้ฮิโร่แหมสร้างกำนันเส้งแหม
โอ้ก็เป็นลันๆคือกันได้นี่
นี่ลูกอะไรมัน
นี่ลูกไทยแหลมสูง
กลับมาประชุมกันครับ
ลูกไก่ซ้ำพี่บัวหรือคนนี่แหม่
มาทักทายกันนะครับ มาทักทายกันนะครับ
พอแล้วลองเดินเอาไปเทียบ สลับหัวสลับหางดู
สอกนึงอีกสอกนึง
ครับผม
พี่บัวเท่าไหร่พี่บัวอายุเท่าไหร่
ครับตรงเพชรครับ
พี่บัวสี่ไทยลบสองนะครับสี่กับสองเท่าไหร่ครับงับมาทางนี้
ครับผม ครับ
นิดเดียวครับนิดเดียว
ก็ขอกดไลค์กดแชร์กด
น้อยเดียว
subscribe ช่องพลายทองเพชรด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปนะครับ
ครับ
สวัสดีครับ
กด subscribe กดไลค์